สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป ห้า ทุกคน วันนี้เรามาเจอกับคุณครูโบอีกแล้วนะคะ ทุกวันพฤหัสบดี วิชาสุขศึกษากับ อี พี ที่ หนึ่งทับสอง นะคะ อี พี นี้เนี่ยจะมาเฉลยคำถามท้ายคลิปของ อี พี ที่ หนึ่งทับหนึ่ง ด้วยนะคะ ว่า หมายเลขที่ หนึ่ง สาม ห้า และ หก นั้นคืออวัยวะใด หลายคนตอบถูกกันไหมคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ถึงแม้ว่าในรูปนะคะ ในรูปตอนที่เราเรียนอาจจะเปลี่ยนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ตำแหน่งอวัยวะเหมือนกันแน่นอนค่ะนักเรียน หมายเลขที่หนึ่งนะคะ คำตอบก็คือลิ้น ใครตอบลิ้นหรือฟัน คุณครูให้หนึ่งคะแนนนะคะ หมายเลขที่สามนะคะ นั่นคือกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารสีส้มนะคะ นักเรียน กระเพาะอาหารกับตับมีลักษณะคล้ายๆกัน แต่ไม่เหมือนกันนะคะ หมายเลขที่ห้า คือลำไส้เล็ก หมายเลขที่หกคือลำไส้ใหญ่ค่ะ เทคนิคง่ายๆนะคะ หลายคนมักจะจำสับสนกันก็คือ ลำไส้เล็กจะอยู่ข้างในนะคะ แต่ส่วนลำไส้ใหญ่จะอยู่ข้างนอกค่ะนักเรียน ถูกกันไหมคะ เรามาดูบทเรียนวันนี้ค่ะนักเรียนเป็นเอ่อเป็นเกี่ยวกับการทำงานของระบบย่อยอาหารขัดกันค่ะ เรามาดูกระบวนการย่อยอาหารของร่างกายกันนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ลำดับแรกนะคะก็คืออาหารที่ถูกย่อยที่ปากโดยการเคี้ยวนะคะ จะมีน้ำลายออกมาช่วยย่อยนะคะ ต่อมาเมื่ออาหารถูกกลืนลงไปสู่กระเพาะอาหารแล้ว เอ่อ และถูกน้ำย่อยโดยการโดยน้ำย่อยจากถุงน้ำดีนั้นนะคะ ก็จะมีการย่อย ย่อยอาหารที่เราเคี้ยวมาแล้วเนี่ยให้มันละเอียดมากยิ่งขึ้น เป็นโมเลกุลที่เล็กลงมากๆเลยค่ะ ต่อมาอาหารเนี่ยก็จะถูกส่งไปยังลำไส้เล็กค่ะ และถูกย่อยโดยน้ำย่อย สารอาหารที่ผ่านการย่อยแล้วนะคะ จะถูกดูดซึมผ่านผนังลำไส้เล็ก เพื่อไปใช้ในการเจริญเติบโตของร่างกาย ลำไส้เล็กนะคะ จะย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารและน้ำนะคะ นักเรียน ส่วนลำไส้ใหญ่จะดูดซึมน้ำและเกลือแร่นะคะ ต่อมาเมื่ออาหารถูกดูดซึมไปโดยอวัยวะลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่แล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นกากอาหารค่ะ กากอาหารนะคะ จะถูกขับออกมานอกร่างกาย ผ่านระบบขับถ่ายนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อมาเรามาดูวิธีการดูแลระบบย่อยอาหารกันค่ะ ทำอะไรเอ่ย อะไรบ้างที่ทำให้ระบบการทำงานของระบบย่อยอาหารนั้นทำงานได้อย่างปกติคะ หนึ่งก็คือการทำจิตใจแจ่มใส และไม่เครียดค่ะนักเรียน ต่อมานะคะ รักษาความสะอาดช่องปากและฟัน เมื่อเรากินอาหารเข้าไปแล้ว ถ้าช่องปากและฟันของเราไม่ได้รับการดูแล อาจจะมีเศษอาหารหรือแบคทีเรียเข้าไป ทำให้ลำไส้หรือกระเพาะอาหารของเรานะคะ ทำงานได้ผิดปกติได้นะ รับประทานอาหารให้ตรงเวลา เพราะอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหารของเรามักจะทำงานตรงเวลาและเป็นประจำเสมอนะคะ เมื่อใดที่นักเรียนไม่ทานอาหารที่ไม่ตรงเวลานั้น ระบบการทำงานของร่างกายของเราจะรวนนะคะ อาจจะเป็นโรคกระเพาะได้นะคะนักเรียน รับประทานอาหารที่ปรุงสุกสะอาด ดื่มน้ำสะอาดวันละ หกถึงแปด แก้ว และขับถ่ายอุจจาระให้ตรงเวลา จะได้ไม่เป็นโรคท้องผูกนะคะ คำถามวันนี้คือ คำถามวันนี้ก็คือ หมายเลขที่ห้าและหมายเลขที่หกค่ะนักเรียน หมายเลขที่ห้าทำหน้าที่ดูดซึมอะไร และหมายเลขที่หกทำหน้าที่ดูดซึมอะไรคะ เมื่อนักเรียนรู้คำตอบแล้วพิมพ์ชื่อนะคะ ตามด้วยหมายเลข ทำหน้าที่ดูดซึมอะไร อะไรอะไรว่าไป ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บน YouTube นะคะ แล้วครั้งหน้าคุณครูจะมาเฉลยค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ